บัดนี้ ปุตตาคีเว อันความหักลูกน้อย เปรียบเหมือนเสือกผูกคอพ่อแม่เพียนแพงหักดังตาสองกาม ขีดน้ำแหวนขีดน้ำสอยเงินคำมันลำคาบ่หวังทอบุตรตายานแต่ลูกเลื่อนขอของเขาสีเกาสี นะลูกลูกนี่มีอยู่ตั้งหลายอันลูกบันไดนั้นทำควรขึ้นเฮือนลงได้ นะอยากคือลูกบันไดผู้ใดมาเขาก็ขึ้นหาลังเถื่อลังที่ตีนเขาเหยียบขี้ไก่ เจ้าทำสัวลงไปมีแต่คน เสียบย้ำว่าแถมซ้ำเติมทวี นะ ลูกขี้ขอว่านี่อย่างดีกะแขนควายบ่อาจเอาไปแขนงัวเบิดยางกะแขวนงัวว่าอย่างดีกะแขวนควายบ่อาจเอามาแขวนสางนั้นลูกโป่งลาง นั่นดังกองคนนิยมสมสอบสมแต่ข้อหมูสร้างงัวควายนั้นเพื่อนบ่แขวน นะลูกที่กัดที่แหนพ่อแม่มาตาบ่แม่นมากะสุนักอวดขยืมยังแขวนะนอกจากลูกนี่แล้วคำมืออย่าเป็นดอกปอกพ่อแม่กะบ่ดีเลิกพ่อแม่กะขี้หายสิเสียเสือสาดสาย นะ ธรรมดาขอสร้างคุณสโลตัวใหญ่แนวได้เกิดประโยชน์ดีพ่อแม่มีประโยชน์ย้อนว่าตนเจ้าจงกระทำนะแนวใดควรสิเติมซ้ำเหยียบย่ำวงตะกูล ทูลหัวเอ๋ยคำแพงหมื่นกิโลให้ไกลเวียน เห็นคุณคุณ หัวจักไปเห็นคุณนายหัวจักทอมเห็นพระสงฆ์องค์เนนให้หัวจักกับน้อมอย่าแข็งถือว่าดังตอง นะพ่อแม่เอิญหูจักครับจักผมอันข้ารวมว่าจาให้มวนหูเศร้าบานนะหูจักการงานสั่งขยันทำซอยพ่อแม่ญาติพี่น้องมา แวให้หูจักนอบตอนว่าเฮียนหูอ่านวิจารณ์ นำ เฮาอยู่ห่วมเพื่อนบ้านจงส่งขอคณะ ฝูงเฮือนตำแม่นเฮือนลุงให้จื้อจำเอาเด้อลามเฮือนสูงคือเฮือนป้าเอาหรืออาเพื่อนมาแวทั้งหมู่ญาติผู้เฒ่าเพื่อนสอนเอาให้จื้อจำนะอย่าทำตัวคือพ่อเจ้าทั้งขี้ทีกระเบิดเมืองเอาแต่งงานเจ้าของเองผู้อื่นจะบ่เคยเว้า เมื่อวันนี้โอ้ยเมื่อวันนี้ไทยบ้านไก่มาขอเขาเขามาขอเฮือนเฮา พ่อเจ้า มาใส่นะไผมาเฮือนเล่ากะสั่งไผมาแวเล่าหน้าบึงบ่เคยยิ้มว่าใส่ไผ นะแต่ผ้าขาดเล่าก็เก็บเสื่องไว้ไผก็นายสั่งเล่าโอ้ยเด้อเขาก็กินบ่เต็มพุงจงไว้ขายโลดหลายหาย ไผกระนบให้เล่าตายคนขี้ตักมักได้ไผมาเอิ่นไปใส่ เล่ากะเว้าว่าเล่าป่วย น้ำกะอาบมือละบวยพระมาบิณฑบาตเศร้าเข้าไปลีอยู่สวนแจง น้ำ ของเต็มเฮือนมีบ่แพ้ เพื่อนมาแพ้บ่เคยทานไผกะขานน้ำเล่าเราขนานเต็มบ้านนะเล่าบ่เคยทานให้ทานน้ำไผจากเถื่อแต่ก่อนการหอนมือนี้ไปถามนี่ดาแต่เขา นะเจ้าอย่าคือน้อพอเจ้ากินของเก่าหูจักหาหูจักกินหูจักปันอย่าที่แพงเป็นหาย คนสินบให้ตายคือกันกับพ่อเจ้าโปรดจำเอาเด้อลาคำแพงเอ้ย ยที่แม่ว่าให้ลูกเสือมารดาคำแม่สอนเด้อลูกแก้วให้จำไว้ นะ ใส่มโนนั่นละนาลูกคำเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย นอม